ดอกอะไรวะเนี่ย
ดอกมันไม่ค่อยได้หยอดนะ
ไม่เหมือนไอ้นี่เลยนะ
เอามาเนี่ยจากกระทะมากูสบายแล้ว ลืมกระทะเอ้ยกระทะ เนี่ยที่บ้านมีต้นไม้เลยมีต้นอาและติ๊กแบบบ้า ไม้ดอกไม่มีไม่จะซื้อกุหลาบหน่อย
แถวนี้ก็ได้พ่อขาไม่ดี
ได้ได้ไปฮะได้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 นี่ออกกำลังกาย ไม่ออกวิ่งนะซ้ำ
วันนี้ก็พอ นานนะ ตากับไม้เท้าแว่นตากับไม้เท้าไม่ต้องเอามาตลอดนะ มาเนี่ยนะ อะไร
ครับผม
เอากาแฟก่อนดีกว่า เอาเอาเมย์ไม่หวานเขาเลือกดู
ดูเลยลูกที่เขาสั่ง เอาเพิ่มแบบแก้วหนึ่ง
พอกาแฟปะ
เนี่ย
กินมาแล้ว
เอาไหมลูก
เดี๋ยวดูก่อน เอาเป็นอเมริกาโน่เย็นหวานน้อยครับ
เอาอะไรล่ะจะกินอยากกินแบบไหนอ่ะ แต่พอผัดไทยก็มีข้าวคลุกกะปิขนมจีนยำ อ่าข้าวคลุกกะปิที่นึง
เอาเนื้อผัดไปยี่บาท
เห็นกินเหมือนเดิม ฮะ เออเดี๋ยวค่อยสั่งก็ได้เอาแม่ยังไม่กินข้าว แม่กินโค้ดกับหนู
มะพร้าว
อ่า
ผมอเมริกาโน่
อ่ะเอา
อะไรวะในเพจ
เก็บไว้เดี๋ยวเผื่อเย็นทำสาคู มีข้าวโพดไอ้นี่ไงข้าวโพด
ที่บ้านออกดอกเดียวแล้วมันก็ร่วงไปแล้วมันยังไม่โตเดี๋ยวให้มันโตก่อน
ชิมไหมพ่ออ่ะชิมหน่อย
ไม่เอา
อะ
นี่เดี๋ยวเย็นนี้ให้แม่ปอก
อะไรก็ไม่รู้
มะละกอพี่เขากินไหมมะละกอหลังบ้าน
ยังไม่สุกเลยอะไรนะ
เหลืองแล้ว
อะไรไม่รู้
มันคือฮันนี่โทสอร่อยเดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวเอาให้ชิม
อ๋อเปิดรองเท้าเลย
ไม่ตรงนี้เขารอ ทำอย่างอื่นกัน
โอ๊ย
ไปพี่ท็อปลงมาถึงแล้ว
ได้
เดี๋ยวไปพร้อมพ่อครับ
ลืมมาขาอีสานมาที่หมาย
ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รองเท้าผ้าใบแฟชั่น โอ้ โอ้ย แบบอุ้มอุ้ม
ไอออนวี มายวี มายเวอร์ชั่น
จะเดินไปด้วยกันเลย เอออะไร โอ้สี่สี่
เท่าไหร่สองร้อย
เออ รองเท้าแต่งก็มี อันนี้
โอเคเลย สี่สอง
สี่สามไหม นั่น
เดี๋ยวมันก็ยืด
เอาป่ะ
เมื่อกี้ใส่เบอร์อะไรนะ
สี่สอง
สี่สอง
อันนี้สี่สาม เออสี่สาม
โอเคกว่าสี่สาม
อืม
อืม
โอ้โห นะไม่ได้ดีก่อนเลย ก็ไม่เอาอะ
ดูอยู่ ไม่รู้จะเอาอันไหน ผมว่าจะหารองเท้าที่มันไม่มีเชือกอะจะเป็นเป็นเป็นแบบผ้า
เนี่ยเหรอ
ไม่ เป็นแบบผ้าแต่ไม่มีเชือก
เดินดูดิเดินดู
ก็เผื่อใส่รองเท้าไว้ทำงาน อยากได้ผ้าแบบ เรียบๆเลย ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบเป็นถักอะ
นี่ต้องใส่อย่างนี้
แต่มันเป็นผูกเชือก
เดินดู
อันนี้เท่าไหร่นะ
สี่สี่ สี่สี่
สี่สิบสี่ สี่สาม
สี่แล้ว นะอ่ะสี่ลองดูดิ
สี่สิบสาม
ลองไซส์เฉยๆก่อน
นี่ขวา ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ใหญ่กว่า ต้องใหญ่กว่า
เล็กไปเหรอ
เล็กไป ใส่ไม่ได้ อันนี้เท่าไหร่ สี่สิบสี่
สี่สี่
เหลือเพียงแค่คู่ละสองร้อยบาทจ้ะรองเท้าแตะด้านหลังเหลือเพียงแค่คู่ละสองร้อยบาทจ้า
โอ้โหแน่น เหมือนกันเลย
เออนี่เป็น อันนี้สวย
อืม
เอออะไร
สี่สิบสี่ สี่สี่
สี่สี่ก็ได้
เอ้ย
ได้ โอ้ยพอดีสวย
ได้อยู่เออโอเค
ได้อยู่เนี่ยเอาป่ะ สี่สี่สีดำ
เออ สีดำดีกว่า
เอาป่ะ
อืม
นี่ไง อ่ะเอาป่ะชอบป่ะ
เอา
นี่ไงอยู่นี่
จ่ายแล้ว
หกร้อยห้าสิบป่ะล่ะ
หกร้อยเก้าสิบ
เอ้ยของเองใส่ได้พอดีเลย เออ สวยอะแต่ตรงสวย นี่เหมือนจอแดน แต่ว่าเป็นถ้าเป็นหุ้มข้อเหมือนจอแดนมาก
อ่าฮะ
เนี่ยไงถ้าเป็นหุ้มข้อนะเหมือนจอแดนเลย นะว่าไหม
แต่ลายมันเยอะไปหน่อย
เออให้เป็นให้เป็นให้เป็นหุ้มข้ออย่างเงี้ยจะเหมือนจอแดน
เออ
คนเยอะจริงๆ
โอ้ย ลองถามดูก่อน ยังมีการ์ดของจองอะไรไหมครับอ๋อมีใช่ไหมครับงั้นก็สามสามแก้วใช่ไหมอ่าแยกน้ำสองแก้วครับผม เย็นครับผม ครับผมอีกแก้วหนึ่งใส่แก้วไปแล้วครับ ครับผม เอาไปแกะที่บ้านก็ได้ ครับผม นั่งก่อน พี่จอง ทำไมน่ารัก
ทำไมมีแต่คนชอบพี่